วันนี้แม็กจัดผลไม้แปลกหายากมาให้แม่ลองกินดูนะครับ ได้มาจากตะเข็บชายแดนเลย เดี๋ยวมาดูกันนะว่าแม่จะกล้ากินหรือเปล่า
เกิดใหญ่มาหัวก็งอกแล้วยังบ่ฮู้จัก
<laughs>
คนเหนือกินแล้วนะเจ้า คนสุรินทร์กินก่อ
กลับมาอีกครั้งครับกับการเอาผลไม้แปลกมาให้แม่ลองกินครับ <laughs> นี่ดูดิ หน้าตามันดูแบบเอาจริงนะ เรายังไม่กล้ากินเลยอะ
จริง มันดูไม่น่ากินเลย
ตากล้องรู้จักไหม
อืม
ได้ยินว่าชื่อเงาะป่านะครับ แต่มีอีกหนึ่งชื่อเรียกนะ ชื่ออะไรนะ คาย
คายหมากคายข้าว
ข้าว หมากคายข้าวนะครับ เท่าที่หาข้อมูลจากทีมงานนะครับ มันคือผลไม้แปลกครับ ที่จะหากินได้แค่ปีละ1 ครั้ง เขาจะขึ้นตามตะเข็บชายแดนจังหวัดสุรินทร์
อื้อหือ
ดูดิหายากของแท้ครับ แปลกของแท้มีใครเคยกินบ้างครับได้รู้จักบ้างดูดิเนี่ย อันนี้ส่งออนไลน์มานะ มันก็เลยแบบเหี่ยวๆหน่อยนะครับแม็กยังไม่ได้ลองกินยังไม่ได้เห็นเนื้อในเลย เดี๋ยวเอาไปให้แม่ดูด้วยนะฮะผมกำลังนั่งปิ้งข้าวแคบข้าวเกรียบอยู่ไปดูกันครับ แม่ เอาผลไม้แปลกมาให้กิน
ผลไม้อะไรอีกอะ
ไม่ได้กินผลไม้แปลกมานานนะฮะลูกอะไรแม่
ไม่รู้จัก
<laughs> ผลไม้ป่าครับมาจากป่าเลยเนี่ย กลัวไหม
กลัวสิ ผลไม้ป่านี่
<laughs> แม่เขาจะกลัวอะไรแบบนี้นะครับอ่ะ
แค่พูดถึงชื่อแล้วก็ขนลุก
<laughs> ลองให้ทายดูเอาว่า มันชื่ออะไรอ่ะหรือว่าเหมือนอะไร
เกิดใหญ่มาหัวก็งอกแล้วยังบ่ฮู้จัก จะไป ฮู้ได้แค่ว่าเป็นลูกยัง
<laughs> อ่ะ งั้น โอเค เราก็ยังไม่รู้กันทั้งคู่นะ มาดูกันว่าข้างในมันจะเป็นแบบไหนนะฮะ นี่ คือมันจะมีเห็นไหมมันจะเป็นเถาเหมือนแบบเถาๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วมีลูกเป็นพวงๆอย่างนี้เนาะ
เหรอ เหรอ
มันน่าจะเป็นเถาๆนะครับ ดูดินี่ อันนี้ใบเขานะ
แล้วเขาส่งมาให้เรากินได้เหรอ
ใช่ครับ อันนี้สั่งออนไลน์มาครับ
เอาแล้วเขากินได้ไหม
น่าจะได้เลย <laughs> ทีมงานหามาให้ครับมา เดี๋ยวมาดูเนื้อด้านในกันครับมา นี่
แล้วใครจะรับประกันเราล่ะ
เราทำประกันไว้แล้ว
ว่า
<laughs> นี่แม่ดูเนื้อดิ นี่
พูดมันเหมือนบอกคอแลนเนาะ
บักคอเลน
มันเหมือนบอกคอแลนก่อ
ไม่รู้เหมือนกัน เม็ดดูเม็ดมาสีดำๆนะครับเปลือกมัน
แม่สีดำแต่ว่าไหนมันเหลืองๆมันเหมือนบักคอแลน
อ๋อ อ่ะ มา จะเหมือนบักคอแลนหรือเปล่า แม่ อ่ะ
บอก
<laughs> เอาแม่ลองชิม <laughs> ลองดู
บอก
<laughs> ทำไมอ่ะ
กลัว ตัวกะ
อ่ะ งั้นพร้อมกัน อ่ะ
มา
มา 1 2 3
เพื่อล้านล้านวิวค่ะ
อร่อยนะ
มันส้มๆนิบ
เปรี้ยวนิดเดียวออกหวานๆมันมีความกลิ่นคล้ายๆน้อยหน่าแต่มันจะเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆออกหวานหน่อยๆก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะ อร่อยดีครับเหมาะสำหรับคนชอบกินเปรี้ยวนี่
ใช่
อีกเม็ดไหม
บอก
<laughs> นี่เฮ้ยมันก็อร่อยดีนะ
มันจืดอย่างอ้อมันจืดอย่าง
หมากคายข้าว หมากคายข้าวหรือว่าเงาะป่าครับ
แล้วมันอยู่ที่ไหน
อยู่ตามตะเข็บชายแดนจังหวัดสุรินทร์
ดูไปอยู่อีสานปุ่น
อร่อยอ่ะ
อยู่สุรินทร์ปุ่น
เม็ดมันกินได้ไหมเนี่ยไม่กล้ากลืนเลย
คนสุรินทร์ คนสุรินทร์กินไหม
ต้องถามเขาแล้วล่ะ
คนสุรินทร์กินสุราไม่ได้มาสุรินทร์
<laughs> คนสุรินทร์กินหรือเปล่ามาลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะว่าคนสุรินทร์เคยกินกันไหมนะฮะนี่อร่อยดีนะ
คนเหนือกินแล้วนะเจ้าคนสุรินทร์กินก่อน คนสุรินทร์มาเคยกิน ช่วยคอมเมนต์มาตัวหน่ะเจ้า
คนเหนือกินก่อนคนสุรินทร์หรือเปล่า
ใช่คนเหนือเคยกินแล้วกินก่อนคนสุรินทร์น่ะเจ้า
เดี๋ยวเราเอาไปลองยำดีกว่าไหมมันจะมีรสชาติเปรี้ยวมันน่าจะอร่อยกว่าเดิมนะเดี๋ยวไปเอาเครื่องยำแป๊บนึง
อร่อยเนาะ
ไปเอาเครื่องยำแป๊บเดียวครับ เขามีชื่อว่าหมากคายข้าวนะครับหรืออีกหนึ่งชื่อเรียกก็คือเงาะป่าครับจัดว่าเป็นผลไม้หายากนะครับ1ปีเนี่ยจะได้กินแค่ครั้งเดียวครับเขาจะมีลักษณะเป็นเถาไม้เลื้อยครับเถาของเขาจะมีลักษณะค่อนข้างแข็งนะครับผลเนี่ยเวลาสุกแล้วจะเป็นสีแดงครับมีหนามยังไม่สุกเนี่ยจะเป็นสีเขียวรสชาติจะออกอมเปรี้ยวอมหวานครับเนื้อน้อยมากๆเลยส่วนตัวแม็กนะแม็กว่าอร่อยดีครับชอบเขาจะพบได้ตามป่าเต็งรังหรือป่าดิบชื้นนะครับตามชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะจังหวัดสุรินทร์เนี่ยจะเยอะมากครับผลของเขาจะสุกในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมครับสามารถเก็บมากินได้แล้วเขาถือว่าเป็นสมุนไพรพื้นบ้านด้วยนะครับเปลือกของลำต้นเนี่ยสามารถนำมาต้มน้ำดื่มได้ครับช่วยแก้กระษัยแก้ปวดเมื่อยครับขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะครับ www.pragarden.com และอีจันครับมีใครรู้จักหรือเคยกินบ้างครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยแต่ละที่เนี่ยมีชื่อเรียกอื่นๆอีกหรือเปล่าครับ เสร็จเรียบร้อยครับมาลองชิมกันดูแม่ มันน่าจะอร่อยกว่าแบบเมื่อกี้เนาะ แซ่บไหม นี่
แซ่บ
กับแก้มอย่างดีเลยเนี่ย
แซ่บไหมแซ่บไหม
<laughs> แซ่บบอแซ่บบอ
ถามหน่อยเด้อพี่แซ่บไหมแซ่บไหม
<laughs>
ถ้าแซ่บก็บอก
เอากินกินกิน <laughs> เร็ว
กินไปแล้ว อะไรวะไม่รอแม่เลยทุกทีจะชนน่ะ
<laughs> แม่เอาแต่ร้องเพลงไง
อันนี้มันล่วงหน้าไปก่อนเลย
<laughs> เมา
ไม่ใช่เมา
คนเมา
พูด
ไป
ล้ำ
<laughs>
ล้ำแต่เนาะ ล้ำ อร่อย
มันซวง
แซ่บ มันซวงเด้อถ้าใครกินเหล้ามาหนาซวง
<laughs>
แม่ยอกมาสี่ห้าโบกแล้วแม่เลยส่วงเลย
โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กกับแม่นะ ให้แม็กหาสมุนไพรหรือผลไม้แปลกๆ แบบนี้มาอีกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้แม่กินอีกนะฮะ รอติดตามชมนะ ครั้งหน้าจะเอาแปลกกว่านี้อีก
จ้ะ
ได้ไหม
ได้
แน่ใจนะ
แน่ใจ
แล้วรู้ได้ไงว่ามันกินได้เนี่ย
ไม่รู้ กินไปอย่างนั้นแหละ ถ้าแซ่บก็บอก ไม่แซ่บก็บอก แซ่บอร่อย ขอบคุณนะคะ สักล้านล้านวิวนะคะ ฝากด้วยนะเจ้า
ไม่ยอม